Hola สวัสดีครับ สำหรับ episode นี้ทางสาขาวิชาภาษาสเปน คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะพาผู้ฟังทุกท่านมาทำความรู้จักกับแคว้นต่างๆของประเทศสเปนกันครับ หลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อ หรือรู้จักกับเมืองบางเมือง หรือแคว้นบางแคว้นของสเปนกันบ้างแล้ว อย่างมาดริด บาร์เซโลนา หรือบาเลนเซีย ใน episode นี้เราจะมาลองดูกันว่าเมืองที่เราคุ้นๆชื่อนั้น ตั้งอยู่ตรงไหนของประเทศสเปนกันครับ นอกจากนั้นเราจะได้รู้จักกับแคว้นอื่นๆของประเทศสเปนกันคร่าวๆ ทั้งวิธีการออกเสียงชื่อแคว้น และเกร็ดเล็กๆน้อยๆทางวัฒนธรรมของแคว้นต่างๆ ที่ผู้ฟังน่าจะเคยได้เห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วครับ ก่อนจะไปรู้จักกับแคว้นต่างๆของสเปน จะขอพูดถึงตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของประเทศสเปนกันก่อนนะครับ ผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วว่าประเทศสเปนตั้งอยู่ทางใต้ของทวีปยุโรป โดยค่อนมาทางทิศตะวันตกนั่นเอง คาบสมุทรที่เป็นที่ตั้งของประเทศสเปนและเพื่อนบ้านอย่างประเทศโปรตุเกส มีชื่อเรียกว่าคาบสมุทรไอบีเรีย หรือเปนินซูลาอิเบริกา โดยประเทศสเปนมีอาณาเขตใหญ่เป็นอันดับที่หกของประเทศในทวีปยุโรป รองรองจากประเทศฝรั่งเศสและยูเครน หากลองดูแผนที่จะพบว่าประเทศสเปนมีพรมแดนติดต่อกับประเทศโปรตุเกสทางทิศตะวันตก ทางเหนือติดกับประเทศฝรั่งเศสและประเทศอันดอรา ส่วนทางทิศตะวันออกจะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนทางทิศใต้จะเป็นทวีปแอฟริกาครับ และถ้าลองดูในแผนที่ดีๆ เราจะพบเมืองเล็กสองเมืองตั้งอยู่ทางเหนือของทวีปแอฟริกา ชื่อว่าเมืองเซลตาและเมลีย เมืองทั้งสองนั้นนับเป็นพื้นที่ของประเทศสเปนด้วยครับ ดังนั้นเราจึงสามารถบอกได้ด้วยว่าประเทศสเปนมีพรมแดนติดกับประเทศโมร็อกโกทางทิศใต้ด้วยครับ ทีนี้เรากลับมาพูดถึงแคว้นของประเทศสเปนกันบ้างครับ ประเทศสเปนแบ่งการปกครองออกเป็น สิบเจ็ด แคว้นด้วยกัน ซึ่งแต่ละแคว้นจะเรียกเป็นภาษาสเปนว่า Comunidad Autónoma โดยแต่ละแคว้นก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดต่างๆ หรือ Provincias และมีเมืองหลวงของแต่ละแคว้นเองด้วยครับ ในบรรดา สิบเจ็ด แคว้นของประเทศสเปนนี้ จะมีอยู่ สิบห้า แคว้นที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นทวีป ส่วนอีกสองแคว้นจะเป็นหมู่เกาะที่ตั้งอยู่บนภาคพื้นสมุทร นั่นคือแคว้นบาเลอาเรสที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะอิสลาสบาเลอาเรส ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันออกนั่นเอง ถ้าผู้ฟังท่านใดรู้จักนักเทนนิสชื่อดังอย่างราฟาเอล นาดาล แคว้นนี้เป็นบ้านเกิดของเขาครับ และอีกแคว้นหนึ่งคือกานาเรียส ที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะแคนารี หรืออิสลาสกานาเรียส ซึ่งอยู่ไกลออกไปทางใต้ ในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งใกล้กับแผ่นดินของทวีปแอฟริกามากกว่าแผ่นดินสเปนเสียด้วยครับ หมู่เกาะนี้มีภูมิอากาศแบบเขตร้อนเลย และเป็นที่ที่คนนิยมไปเที่ยวชายหาด และไปชมภูเขาไฟที่สูงที่สุดในประเทศสเปน ที่มีชื่อว่า เอลเตเด ด้วยครับ คราวนี้เรากลับมายังอีก สิบห้า แคว้นที่เหลือบนภาคพื้นทวีปกันต่อครับ โดยเราเริ่มดูจากแคว้นทางตอนเหนือของประเทศกันก่อนนะครับ แคว้นทางตอนเหนือที่อยู่ติดกับชายฝั่งจะมีทั้งหมด สี่ แคว้น ได้แก่ กาลิเซีย อัสตูเรียส กันตาเบรีย และปาอิสบาสโก ถึงแม้แคว้นเหล่านี้จะมีชายฝั่งอยู่ติดกับทะเล แต่ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงเป็นส่วนใหญ่ และมีธรรมชาติอันเขียวชอุ่ม จนมีฉายาว่าเป็นโซนสเปนสีเขียวเลยครับ แคว้นกาลิเซีย เป็นแคว้นที่อยู่ทางทิศตะวันตกสุดของประเทศสเปน ในอดีตชาวยุโรปเคยเชื่อกันว่าบริเวณสุดขอบโลกตั้งอยู่ที่แคว้นนี้ เป็นบริเวณของแหลมที่มีชื่อว่าฟินิสเตเร ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของแคว้นนี้ก็คือเมืองหลวงของแคว้นเลยครับ มีชื่อว่าเมืองซานติอาโกเดคอมโปสเตรา ที่นี่เป็นจุดหมายสำคัญของเส้นทางแสวงบุญที่มีชื่อเสียงที่สุดอีกแห่งหนึ่งในยุโรป ที่มีชื่อเรียกว่าเส้นทางซานติอาโก หรือ Camino de Santiago ส่วนแคว้นต่อมาอย่างอัสตูเรียส เป็นแคว้นที่นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยรู้จักมากนัก แต่ก็มีสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากของสเปนอยู่หลายแห่ง และยังมีภูมิประเทศที่สวยงามมากๆด้วยครับ ส่วนแคว้นกันตาเบรีย นักท่องเที่ยวหลายคนจะรู้จักกับมรดกโลกอีกอย่างหนึ่งของสเปน นั่นคือภาพวาดผนังถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ภายในถ้ำที่มีชื่อว่าอัลตามิรานั่นเองครับ และแคว้นสุดท้ายที่เราพูดถึงของโซนนี้ก็คือแคว้นปาอิสบาสโก หรือชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า Basque Country ครับ แคว้นนี้เป็นอีกหนึ่งแคว้นที่มีความเจริญมากๆ และเมืองที่เป็นที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวก็เช่นเมืองซานเซบาสเตียน และเมืองบิลเบา นั่นเองครับ ขนมอย่างบาสชีสเค้กที่เคยฮิตๆในไทยอยู่ช่วงหนึ่งก็มีต้นกำเนิดจากแคว้นปาอิสบาสโกนี่เองครับ ถึงตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับตำแหน่งที่ตั้งของแคว้นในสเปนไปคร่าวๆแล้ว หก แคว้นนะครับ ใน episode หน้าก็จะพาผู้ฟังทุกท่านไปทำความรู้จักกับแคว้นที่เหลืออีก สิบเอ็ด แคว้นกันต่อ เจอกันใหม่ episode หน้าครับ Adios.